สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็มาเจอกันนะคะ เสื้อถักสับปะรดลูกเล็กนะคะ แขนกุดนะคะ คลิปนี้เราก็จะทำการจบแถวที่ ที่สองนะคะ คือแถวที่เราลดช่วง ใต้วงแขนใช่ไหมคะ เราเราทำมาได้แถวหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไป พอเราทำมาได้แถวหนึ่งเสร็จแล้ว แล้วก็ขึ้นฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะถักวนมาถึง แถวนี้คือแถวที่สองของเราใช่ไหมคะ แถวนี้นะคะ เราก็จะทำ F สองหลักเสร็จแล้ว แล้วก็ F ลงตรง ตรงหลักนี้นะคะ สองหลักแล้วก็รวบทีเดียวพร้อมกันนะคะ พอเราถักมาถึงจุดนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ ทำ F แรกนะคะ แล้วก็ ปลดไว้หนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็ F ที่สองนะคะ แล้วก็ปลดหนึ่งห่วง แล้วก็รวบทีเดียวพร้อมกันนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปแล้วก็พลิกชิ้นงานกลับนะคะ เราจะขึ้นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามของเราคือแถวนี้นะคะ คือแถวนี้นะคะ เราจะขึ้นโซ่สามแล้วก็ F สองหลักนะคะ แล้วก็ถัก ตามลายปกติไปเลยนะคะ พอเราได้โซ่สามเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ F ลงบนหลักนะคะ สองหลัก ต่อไปก็ขั้นด้วยโซ่สองนะคะ แล้วก็ F พันหัวเข็ม ทอหนึ่งคอสองหลักแบบนี้นะคะ ถักแบบนี้นะคะ ตามลายไปเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำ สาม F ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ก็พันหัวเข็ม ทอหนึ่งคออีกสองหลัก นะคะ ต่อไปแล้วก็จะทำตัวฐานลูกสับปะรดนะคะ พันหัวเข็ม ทอหนึ่งคอ พันด้วยโซ่หนึ่ง เราจะทำแบบนี้ให้ครบทั้งเจ็ดหลักนะคะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ถักตามลายไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน จบแถวที่สามของเรานะคะ จบแถวที่สามขึ้นแถวที่สี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน จบแถวนะคะ ค่ะ พอเราถักมาถึง ตัวหลักนะคะ ตัวหลักแถวสุดท้ายแถวที่ แถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่ของเรานะคะ คือแถวนี้นะคะ นะคะ พอเราขึ้นโซ่สองเสร็จแล้วเราก็ทำ F สองหลักนะคะ หลักสุดท้ายเราก็จะทำ F สองหลัก รวบพร้อมกันนะคะ รวบกับตัวนี้นะคะ พอเราถักมาถึงตรงนี้เราขึ้นโซ่สองเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ทำ F หนึ่งหลักนะคะ นะคะ F ตัวหลักสุดท้ายนะคะ เราจะ เหลือ ไว้บนเข็มหนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็ หนึ่งหลักนะคะ แล้วก็รวบทีเดียวพร้อมกันนะคะ หลักที่สองกับหลักที่สามเราจะรวบทีเดียวพร้อมกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นแถว ตัวที่หนึ่งที่สองที่สาม แถวที่สองที่สามแถวที่สี่ต่อไปเราจะมาขึ้นแถวที่สี่ของเรานะคะ คือแถวนี้นะคะ แถวนี้เราก็ จะขึ้นโซ่สามนะคะ ก็ พลิกชิ้นงานกลับนะคะ เดี๋ยวขอ ขอมาร์กไว้ก่อนนะคะ พอเราพลิกชิ้นงานกลับนะคะ เราก็ พันหัวเข็มนะคะทำ F นะคะ ตรงหลักถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ พันหัวเข็มทำพอหนึ่งคออีกสองหลักนะคะ แบบนี้นะ ต่อไปเราก็ถักตามลายปกติไปเลยนะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอนะคะสามหลัก แล้วก็รวบทีเดียวพร้อมกัน แบบนี้นะ แล้วก็โซ่หนึ่ง พอได้โซ่หนึ่งแล้วก็พันหัวเข็มทำพอหนึ่งคอ อีกสองหลัก ต่อไปแล้วก็ถักตามลายปกติไปเลยนะคะ ถักตามลายปกติไปเลย แล้วก็ขึ้นโซ่ สามนะคะ แล้วก็จะเว้นหนึ่ง หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็จะมาลงช่องที่สองนะคะ X ลงช่องที่สองควักธรรมดา แล้วก็ โซ่สาม แล้วก็ X โซ่สาม สอง สาม ต่อไปก็โซ่สาม เว้นหนึ่งหลักนะคะ พันหัวเข็ม แล้วก็ทำพอหนึ่งคออีกสองหลัก แบบนี้นะ แล้วก็ถักตามลายไปเลยนะคะ ถักตามลายปกติไปเลย เดี๋ยวเรามาเจอกันตอน จบแถวที่ จบแถวที่สี่นะ แล้วก็ขึ้นแถวที่ห้านะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ จะทำการจบแถวที่สี่ของเรานะคะ พอเรามาถึง F สองตัวหลักสุดท้ายนะคะ แล้วก็จากขั้นโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็จะ F นะคะ บนหลักนะคะ หรือพอหนึ่งคอนะคะ สองหลักนะคะ เราจะทำสองหลัก รวบทีเดียวพร้อมกันนะคะ ก็ รวบพร้อมกันนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ห้าไว้นะคะ แล้วก็จะขึ้นโซ่สามนะคะ พอเราได้โซ่สามเสร็จแล้วก็พลิกชิ้นงาน แล้วก็พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอสองหลักนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นแถวที่ห้าไว้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ ใต้รักแร้หรือใต้วงแขนของเราก็จะจะดูแตกต่างไปแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นการสโลปลงมาแบบนี้นะคะ นะคะ ไว้เราค่อยมาเจอกัน คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราก็จะมาต่อแถวที่ห้านะคะ ของการลดแถว ใต้วงแขนของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ